คะแนนให้ว่าคู่ไหนมันที่สุดนะครับเริ่มตัวนะครับอร่อยจริงๆครับแต่ละคู่จำไว้นะครับอร่อยจริงๆอ้าวใส่สตรอเบอรี่เสร็จครับเริ่มกวนสตรอเบอรี่โอเลเม็ดใหม่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆสตรอเบอรี่โอเลเม็ดใหญ่ หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆ เดี๋ยวนะฮะแต่ละคู่ยังเถียงกันอยู่มันไม่ได้จังหวะเลยครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็โหวตเลยนะครับเอา
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่บนแพกันแล้วนะครับผมแพน้ำโจนเพื่อจะไปน้ำตก น้ำตกน้ำตกน้ำตกครับแล้วก็ไปเดินเขาครับผม
ต้องลากเรือใช่ป่ะ
ดูบรรยากาศเพื่อนๆครับหน้าเปลี่ยนกันหมดเลย
นาเซ่นาเซ่โดยเฉพาะอีเน่อีเน่
ยอดมาเลย
ดูอีโอมอีโอม
อีโอมว่าอีโอม อีโอมตกน้ำอีนี่ตกน้ำ
เก่งกระเด้ง โอมเก่งกระเด้งนะครับฉายาใหม่
ตอนนี้โอมนั่งบนห่วงยางอยู่ลึกเลยครับ
ไม่กลัวน้ำ
ออฟเซ็ตลึกครับออฟเซ็ตลึก
ตกไม่เป็นนี่เสียแล้ว แต่เขาใช้เหยื่อเดียว
เฮ้ยมันหายใจได้
แนนเป็นอะไรแนนตอนนี้แนนบ้าตกปลามาก
ไอ้เหี้ยแฟนมันก็ตกปลามันก็ไปตามแฟนมันอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวสองอันบอกไปลงด้วยกัน
ได้อยู่ที่ตรงว่า
ของดูหลังนู่นเนี่ยด้วยนะเว้ย ทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวเขาขับเรือไปชน
แล้วมันจะชิ่งเว้ย
เนี่ยเราไม่ได้ขวาปีแล้วโรยตัวลงมาเนี่ยได้เนาะปีแล้วโรยตัวลงมา
เฮ้ย
ปีแล้วโรยตัว
ไอ้นี่ไงว่ากับเชือก
เรือยาวๆนี่ต้องเลี้ยวเรือไปไกลเลยเปล่าวะ
ไม้อย่างเยอะไอ้เบนมันไม่รู้มั้งว่าเราจะไปไหนดูตอนี่
ตอนนี้เราก็ได้มาถึง น้ำตกนะครับเป็นที่สุดท้ายของทริปแพน้ำโจนนี้นะตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายกับการขึ้นเรือฮะเพื่อจะไปที่น้ำตกกันอยู่
สุดท้ายเหรอเนี่ย
นี่ก็เป็นทางนะ ทาง ที่เราจะเดินไปยังน้ำตกนะ
สวัสดีครับ
ทาง
นั่นคือลาบครับ
ลาบอะไรวะ
อ้าว
น้ำตกไง
โอ้โหตาย เล่นอย่างนี้ ระหว่างทางเต็มไปด้วย ป่าหญ้านะ กว่าจะไปถึงน้ำตกนะครับเส้นทางก็ลำบากมาก นะฮะคือน้ำตกนะ แต่ไม่ใช่น้ำตกที่เราจะไปฮะ น้ำตกที่เราจะไปอีก
นี่ต้องเดินพันเมตรเลยเหรอวะ
พันลี้
สุดยอดเลยเธอ
ไปครับตอนนี้เราถึง ปากถ้ำยังไม่รู้แต่ก็โอเคฮะสภาพบรรยากาศดีมาก อาจจะเหนื่อยหน่อย
แพทไอ้เหี้ยรองเท้ากูแม่งดิฟไอ้สัตว์ โอ้ย
เนี่ยฮะรองเท้าเดินป่าอันฮะ
โอ้ยดิฟด้วยไอ้เหี้ย
เบนรองเท้าเดินป่า ของผมครับของผม
แคมโอครับ นุ่มเบาสบายเท้า
อันนี้ไม่ใช่ปิงฮะขนหน้าแข้ง
นุ่มเบาสบายเท้าแต่ลำบากเดินไอ้สัตว์
ไอ้อันไป
ไอ้ชอยไปรอบนึง
โชว์
ใช้ยังอาหารอยู่แล้วโธ่
เอาไปดิ
ไป
อ้าวอุโมงค์เรามีไว้ทำไมอ่ะ
รับรองชัด
เดินอ้อมกันครับ ไม่ต้องมุด โอ้ยน้ำเยอะ โอ้ย โอ้ นะต้องมุดนะลอดใต้น้ำไป
แม่งน่าขาเล่นว่ะ
ไอ้สัตว์แล้วเสือกแม่กูใส่เสื้อมาด้วยนะ
โอ้
ครับผมตอนนี้เราก็ถึง สะพานไม้ไผ่สะพานไม้ไผ่
สะพานเลยครับข้ามสะพานกันเลยครับมาเลยครับ
แล้วดีๆนะครับระวังตก
ทริปนี้มีแต่พวกทั่วมาหน่อย
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกอยู่ช่วงนึงแล้วเราไม่รู้ว่าช่วงไหนนะครับก็เดินมาไกลพอสมควร ก็ดูเลยครับสวยดีนะครับ
ไป
ต่อ แล้วเราไปต่อครับ
โอ้โหเพิ่งตื่นเลยเนี่ย
เครียดจนเครียด
ตอนนี้ก็ใกล้มาถึงน้ำตกแล้วครับเดินมาประมาณ800กว่าเมตร ไปครับลงไปดูน้ำตกกัน มาถึงน้ำตกกันแล้วเราไปดูดีกว่าว่าน้ำเย็นขนาดไหนนะครับไปสัมผัสกันเลย
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เย็นมาก
นี่เราเล่นตรงนี้เหรอ
โป่งเทียมครับโป่งเทียมครับผมเราก็ยังตรงนี้ไม่ใช่จุดไคลแม็กซ์เราจะขึ้นไปดูน้ำตกที่คิดว่าสวยวันนี้ต่อไปครับ ครับผมทางเดินตอนนี้เราก็ต้องเลาะริมน้ำกันนิดนึงแต่น้ำเย็นมากครับขอบอก
ติดไอ้เหี้ย
อย่าพักอย่าพัก
รักษาสมดุลไว้ให้ สวัสดีครับ <laughs> แล้วเราก็ adventure กันไปสักนิดหนึ่ง หนทางก็โอเคลำบากนิดหน่อย แต่สวยดีครับ เงียบสงบ ได้ยินเสียงนกร้องด้วย
ลงแล้วเหรอ
เป็นยังไงบ้าง
ครับเนื่องจากน้ำตกที่เราไปเมื่อกี้ครับเกิดความผิดพลาดเล็กน้อยคือไม่มีที่ให้เล่นนะครับเราจึงย้อนกลับมา
เล่นตรงนี้
น้ำตกนะฮะที่เราเดินผ่านกันไป เห็นได้ว่าน้ำค่อนข้างรุนแรงนะแต่เราคงไม่ไปเล่นที่แรงแน่
เราไม่เล่นครับแต่เบนไปแล้ว
เราไม่เล่นแต่เบนแม่งลงไปแล้ว ขณะนี้ก็มาถึง น้ำตกนะครับที่เราหมายปองกันไว้ตอนนี้ก็ได้ลงมาเล่นกันแล้ว นะครับแอดสายยาแอดกลัวน้ำ สูงนิดนึง
นี่ครับเวลาเราคนเราตายไปแล้วนะครับจะตกนรกจะลงกระทะทองแดงแค่นี้ครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินทางลงมาจากน้ำตกกันแล้วเหนื่อยพอสมควร <laughs> โอ้โหดูที่แพครับคนเยอะมาก
มีกองชุด
ดนตรีชุดมาด้วยครับแน่นอนจริงๆ ทรมานบันเทิง <laughs> ของจริงครับ
นี่ก็มาตลาดนัดสี่ภาค
คนเยอะมาก ครับ หนุกดี ไปเราเดินไปขึ้นแพดีกว่าครับ
สำหรับทริปต่อไปเราจะไปนะครับ
ก็บอกให้ซื้ออะไรมาให้
กาแฟครับกาแฟ
ครับตอนนี้ก็มาถึงแพที่เรียบร้อยนะครับเราจะกลับบ้านนะฮะเพื่อทำการกลับ
เพราะใส่รองเท้าบูทครับ พี่เฟฟสบายสุดนะครับรองเท้าบูทครับพี่เฟฟครับ
เฮียไม่ทันชัวร์เลยสัตว์เอ้ย
พอแล้ว
ลงไปไม่ได้ไปตอนนี้มึงตกปลา